สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังเด้อครับ เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวเนาะครับกับน้องโกกินะครับ เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดทีนี้เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ น้องโกกิ โพสต์โต้กลับทันที หลังแพรวพราวไปออกรายการทีวี พูดถึงบอสบิ๊กแบบนี้นะครับ ก็คือว่าแบบนี้พี่น้องนะครับ ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมา ทางคุณแพรวพราวได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์นะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นรายการสดนะครับ เพิ่นก็ได้ไปเปิดใจนะครับถึงเรื่องราวนะครับกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางพิธีกรนะครับก็คือ พี่หนิงปณิตาก็ได้สอบถามนะครับว่าที่ผ่านมาก็เห็นมีการส่งข้อความอวยพรวันเกิดให้กัน มีโอกาสที่สิกลับมาคืนดีกันบ่คบกันอีกบ่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งทางคุณแพรวพราวลาวก็เว้าประมาณว่าลาวก็บ่ได้ไปไสนะ ลาวก็ยังอยู่กับลูกคือเก่าก็ยังรออยู่คือเก่าก็อยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละครับ สามารถกลับมาได้ตลอด ก็อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตากันประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง คร่าวๆครับ แล้วก็ ลาวก็เว้าอยู่ครับว่าก่อนหน้านี้ที่เกิดปัญหากันก็ ต่างคนต่างใจฮ้อนก็สาดสีสาดโคลนใส่กันนะครับ หลังจากนี้ก็อยากให้ใจเย็นประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง แล้วบัดที่นี่ก็ ลาวก็เว้าอยู่เนาะครับพี่น้องว่า หลังจากเจอมรสุมชีวิตนะครับ หลังจากเจอเหตุการณ์เรื่องนี้นะครับก็เฮ็ดให้แบบว่ากลายเป็นคนที่แบบว่ากลัวความรักประมาณนี้เนาะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนาะครับพี่น้อง ก็หลังจากรายการจบนะครับก็มีความเคลื่อนไหวจากทางน้องโกกินะครับน้องโกกิก็ได้ออกมา โพสต์เฟซนะครับพี่น้อง ลาวโพสต์แบบนี้ครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับน้องโกกิโพสต์ เวลาฟังใครพูดก็อย่าลืมหารออกด้วยนะ 555ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับก็ มาคอมเมนต์ว่า ไม่มีใครเป็นคนดีในเรื่องราวของคนอื่นค่ะน้องโกขอครับน้องโกกิก็ตอบจริงที่สุดค่ะนะครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าน้องโกกิก็บ่ได้บอกนะครับว่าหมายถึงผู้ใดเนาะครับ ลาวก็โพสต์เฟซส่วนตัวลาวนั่นนะครับพี่น้องนะครับ แต่โพสต์หลังจากที่ดูรายการเสร็จขอไปครับบ่ฮู้ว่าได้ดูรายการเสร็จหรือเปล่านะครับ แต่โพสต์หลังจากที่รายการออกไปแล้วนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ